สวัสดีค่ะติดติดตาม News Update กับดิฉันร่มเกล้าอมตยกุลค่ะ เลขากบอมั่นใจปีนี้โอกาสน้ำท่วมน้อยมากระบุรัฐบริหารการเปลี่ยนแปลงสำคัญสามด้านแล้ว เครือข่ายอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมร่วมรำลึก ยี่สิบสอง ปีสืบนาคเสถียรผู้ปลุกกระแสอนุรักษ์ธรรมชาติให้เกิดขึ้นในทุกพื้นที่ของประเทศ สกอตแลนด์ทุ่มงบกว่า ยี่สิบ ขออภัยค่ะท็อปทุ่มงบกว่า สองแสนล้านบาทสร้างทุ่งกังหันลมใหญ่ที่สุดในโลกคาดอีก หก ปีข้างหน้าได้ใช้งานสามารถผลิตไฟฟ้ามากถึงร้อยละสี่สิบของความต้องการทั้งหมดในประเทศ ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแถลงผลงานในรอบหนึ่งปีของกระทรวงนะคะโดยมีผลงานหลักทั้งหมดเจ็ดด้านด้วยกันค่ะโดยในอนาคตก็มีแนวทางที่จะลดขนาดกระทรวงลงให้มีความคล่องตัวมากขึ้นส่วนปัญหาเรื่องความขัดแย้งภายในกองทัพเกี่ยวกับการโยกย้ายนายทหารนั้นก็ได้ยุติแล้วค่ะ พลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้นำคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่และเจ้าหน้าที่กระทรวงกลาโหมทำการแถลงถึงผลงานของรัฐบาลในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงกลาโหมในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะโดยมีผลงานด้านสำคัญทั้งหมดเจ็ดข้อด้วยกันค่ะประกอบด้วย หนึ่ง การพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพของกองทัพและระบบป้องกันประเทศ สอง การเทิดทูนและพิทักษ์สถาบันพระมหากษัตริย์สาม การแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ สี่ การพัฒนาความร่วมมือด้านการทหารกับต่างประเทศ ห้า การป้องกันและแก้ไขภัยพิบัติ หก การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และ เจ็ด นะคะ การป้องกันและแก้ไขปัญหาตามแนวชายแดนค่ะ โดยพลอากาศเอกสุกำพลกล่าวว่าการทำงานของรัฐบาลชุดปัจจุบันที่ผ่านมาในส่วนของกระทรวงกลาโหมก็ยังถือว่าเป็นแค่จุดเริ่มต้นและก็ยังมีสิ่งที่ต้องทำอีกมากนะคะโดยแนวทางข้างหน้าจะต้องมีการปรับโครงสร้างของกระทรวงกลาโหมให้มีความกระทัดรัดคล่องตัวและมีประสิทธิภาพมากขึ้นแต่ว่าจะไม่เร่งรีบหรือว่ารีบเร่งทำการปรับลดโครงสร้างเพราะว่าต้องการเน้นการทำความเข้าใจกับเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้มีความเข้าใจตรงกันค่ะ ส่วนทางด้านของกรณีที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมออกคำสั่งย้ายด่วนนายทหารระดับพลเอกสามนายที่ออกมาเปิดเผยรายชื่อการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารระดับสูงแก่บุคคลภายนอกพลอากาศเอกสุกำพลระบุนะคะว่าเรื่องดังกล่าวนั้นได้ยุติแล้วแล้วก็มีการปรับความเข้าใจกันไปที่เรียบร้อยซึ่งทั้งนี้ก็ขอยืนยันว่าจะไม่มีปัญหาในการแต่งตั้งโยกย้ายที่จะมาถึงและรักษาการปลัดกระทรวงกลาโหมสามารถทำหน้าที่แทนปลัดกระทรวงคนเก่าที่ถูกคำสั่งย้ายได้ทุกอย่างค่ะ
ตามไปตรงนี้นะครับค่อยๆว่าไป ว่าทุกอย่างมันก็อยู่ปัญหาวนอยู่ที่เดิมนะครับว่านะผมไม่ได้สั่ง นะครับ โอเคนะฮะ ต้องมีการปรึกษาอย่างรอบคอบ ผมเคยพูดไป แล้วทางท่านวุฒิทางอยู่ระหว่าง transition เรื่องการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ก็ค่อยๆ ขอนิดหนึ่งนะครับ
ผมผมกลัวมากคุณไม่ต้องกลัวผมกลัวมาก
มันมันมัน เอาเพราะว่าถ้าเผื่อมีการพิจารณาในโผแล้วถ้าขาดไปคนหนึ่งจะเป็นไรป่ะครับ
ไม่มีปัญหาแล้วกันอย่าไปบอกว่ามีปัญหาไม่มีปัญหา
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นไม่ถ้าไม่เกิดขัดแย้งก็ไม่ต้องโหวตก็ได้นี่คะใช่ไหมฮะ
นะครับไม่มีปัญหา ผู้ที่รักษาราชการแทนนั้นเสมือนหนึ่งเป็นผู้ที่นั่งอยู่ตำแหน่งนั้นโดยตรงทำได้ทุกอย่าง
แต่ อืม
และกลัวว่าจะเกิดปัญหาในแง่ของให้รักษาการเนี่ยมาทำหน้าที่เนี่ยค่ะสมมติว่าทางรักษาการไม่สามารถที่จะดูในเรื่องของกำลังพลแล้วก็งบประมาณได้ที่เข้ามาจัดการ
แต่ในข้อกฎหมาย อืม
รู้ได้ไงว่าไม่ดูไม่ได้
เห็นว่าในแง่ข้อกฎหมายแล้ว
เห็นว่าไม่ต้องเห็นทำได้หมดเสมือนหนึ่งผู้ที่อยู่ไปอยู่ในตำแหน่งนั้น
เหรอคะ
อืม
เหมือนทุกอย่างเปลี่ยนแต่ชื่ออย่างเดียว
คือมีอำนาจเต็ม
มีอำนาจในการที่จะเข้าไปใน
รักษาการ
ถ้าเขามีตำแหน่งสั่งไปรบก็สั่งรบได้
นอกจากนี้นะคะพลเอกสุกำพลยังได้กล่าวถึงกรณีที่ให้กรมพระธรรมนูญทหารไปตรวจสอบกรณีการหนีทหารของนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะผู้นำฝ่ายค้านและอดีตนายกรัฐมนตรีโดยกล่าวว่ากรณีนี้ค่ะยังอยู่ในระหว่างการดำเนินการซึ่งก็ยังไม่เสร็จสิ้นแต่ว่าอย่างไรก็ตามตนเองและกระทรวงกลาโหมจะต้องดำเนินการให้สิ้นสุดตามกฎหมายค่ะ ทางด้านของเลขานุการคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยหรือว่ากบอ.ก็ชี้นะคะว่าปีนี้โอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมนั้นมีน้อยมากค่ะเนื่องจากว่าได้บริหารการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญสามประการทั้งทางภูมิประเทศภูมิอากาศและก็ภูมิสังคมนะคะพร้อมกับแนะนำให้ประชาชนรับฟังข้อมูลจากทุกฝ่ายค่ะ นายอานนท์สนิทวงศ์ ณ อยุธยาเลขาธิการคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยหรือว่ากบอ.นะคะได้กล่าวในการเสวนาหัวข้อการเปลี่ยนแปลงโลกกับการจัดการน้ำของประเทศไทยว่าการบริหารจัดการน้ำของไทยในขณะนี้ดำเนินการภายใต้หลักการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญสามประการได้แก่การเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศภูมิอากาศและภูมิสังคมนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงด้านภูมิอากาศที่เกิดขึ้นทั่วโลกโดยที่ผ่านมามีการใช้เครื่องมือวัดอย่างละเอียดจึงพบว่าน้ำทะเลมีอุณหภูมิสูงขึ้นความร้อนในทะเล ความร้อนในน้ำทะเลทำให้อัตราการหมุนของพายุเหนือทะเลเกิดขึ้นง่ายนะคะจนเกิดห้าลูกจนเกิดพายุห้าลูกพัดผ่านมายังประเทศไทยค่ะ ดังนั้นประชาชนจึงควรติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่องแล้วก็ไม่ควรพึ่งพาการเตือนภัยเพียงอย่างเดียวเพราะว่าแม้การเตือนภัยของไทยจะมีการพัฒนาเทคโนโลยีเทียบเท่ากับต่างประเทศแล้วแต่ว่าก็ไม่สามารถเตือนภัยได้แม่นยำทั้งหมดนะคะเช่นเดียวกับการเตือนภัยของต่างประเทศที่ไม่แม่นยำทั้งหมดเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนเรื่องของการเปลี่ยนแปลงภูมิสังคมนั้นขณะนี้ภาครัฐก็ได้บริหารจัดการน้ำทุกด้านนะคะโดยใช้ระบบอ่างเก็บน้ำรองรับน้ำฝนในพื้นที่เหนืออ่างขณะเดียวกันก็ได้เตรียมพื้นที่ลุ่มเพื่อรับน้ำฝนในพื้นที่ท้ายอ่างแล้วค่ะ ส่วนทางด้านของภาคเอกชนก็มีการสร้างเขื่อนป้องกันน้ำเต็มที่นะคะอีกทั้งปริมาณน้ำฝนในปีนี้ก็น้อยกว่าปีที่ผ่านมาดังนั้นโอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมใหญ่เหมือนปีที่ผ่านมาจึงมีโอกาสน้อยมากค่ะ
ความร้อนแฝงที่เกิดขึ้นเนี่ยออกมาเป็นปริมาณว่าฝนตกหนักตกน้อยมันอาจจะไม่ได้แม่นยำเป๊ะๆแต่ว่ามันจะรู้ว่าฝนมันตกที่ไหนนะครับ ปัจจัยใหญ่เลยก็คือว่าปีนี้ฝนมันมีไม่มากนะครับ อย่างที่สองก็คือว่าเรามีการจัดการน้ำในอ่างเก็บน้ำเนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น มีการจัดเตรียมพื้นที่ลุ่มพื้นที่น้ำนองในพื้นที่เกษตรเพื่อจะนองน้ำเข้าไปได้มีอย่างอย่างอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเรามีทั้งเราโชคดีทั้งจากภายนอกและภายในก็มีมีการเตรียมการที่ที่ที่พร้อม
นอกจากนี้ในการเตรียมพร้อมรับมือน้ำท่วมควรรับฟังข้อมูลจากทุกฝ่ายนะคะโดยเฉพาะข้อมูลจากภาคประชาชนที่มีความสำคัญไม่แพ้ข้อมูลจากภาครัฐและหากว่าเกิดน้ำท่วมแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเกิดความเสียหายตามมาและภาครัฐควรเยียวยาผู้เสียหายตามความเป็นจริงคือมากน้อยแตกต่างกันไปตามผลกระทบที่เกิดขึ้นค่ะ ส่วนแผนการซ้อมปล่อยน้ำเข้ากรุงเทพมหานครนั้นนะคะเลขาธิการเลขาธิการกปอก็ย้ำค่ะว่าภาครัฐได้คำนวณปริมาณน้ำฝนล่วงหน้า ห้า วันก่อนการปล่อยน้ำแล้วนะคะแล้วก็พบว่าในช่วงที่จะมีการทดลองระบบจะมีฝนตกเล็กน้อยเพียง สามสิบ มิลลิเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นซึ่งเป็นปริมาณฝนในระดับปกติและก็ไม่มีผลต่อปริมาณน้ำที่จะปล่อยแต่อย่างใดค่ะ โดยน้ำที่ปล่อยลงสู่คูคลองต่างๆในวันทดสอบระบบนั้นจะอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะซึ่งถือว่าน้อยกว่าปริมาณน้ำท่วมในปีที่ผ่านมาที่อยู่ในระดับมากกว่า หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่หากว่ามีฝนมากกว่าที่คาดการไว้ค่ะเจ้าหน้าที่สามารถปรับเปลี่ยนแผนการทำงานได้ทันทีและหากว่ามีน้ำสูงขึ้นผิดปกติแสดงให้เห็นว่าคลองที่ทดสอบระบบระบายน้ำนั้นนะคะมีสิ่งปฏิกูลสะสมในคลองเป็นจำนวนมากจึงขอให้ประชาชนแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อเร่งขุดลอกคูคลองแล้วก็เพื่อเปิดทางน้ำไหลต่อไปค่ะ ซึ่งในงานนี้นะคะก็มีประชาชนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากค่ะจึงได้มีการขยายเวลานะคะไปจนถึงวันที่ สาม กันยายนนี้ค่ะส่วนในวันนี้นะคะที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งจังหวัดอุทัยธานีก็มีการจัดพิธีรำลึกการเสียชีวิตของสืบนาคเสถียรหรือว่าหัวหน้าสืบผู้ปลุกกระแสการอนุรักษ์การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดขึ้นทั่วประเทศนะคะติดตามได้จากรายงานของคุณนันทศักดิ์วัฒนพานิชรีพอร์ตจังหวัดอุทัยธานีค่ะ นายธีรพัฒน์ประยูรสิทธิรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะพร้อมด้วยนายนพดลพลเสนประธานมูลนิธิลักผืนป่าตะวันตกมรดกโลกห้วยขาแข้งจังหวัดอุทัยธานีทายาทของสืบนาคเสถียรรวมทั้งตัวแทนมูลนิธิสืบนาคเสถียรเครือข่ายองค์กรอนุรักษ์ร่วมกันวางพวงหรีดเพื่อแสดงความเคารพและรำลึกถึงสืบนาคเสถียรอดีตหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งที่รูปปั้นของเขาภายในที่ทำการค่ะซึ่งวันนี้นะคะครบรอบ ยี่สิบสอง ปีการเสียชีวิตของสืบนาคเสถียรที่เลือกจบชีวิตตัวเองในบ้านพักเนื่องจากได้รับความกดดันจากหน่วยงานภาครัฐและขบวนการตัดไม้ทำลายป่าอย่างหนักในช่วงเวลานั้นค่ะ การเสียชีวิตของเขาได้สร้างกระแสการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดขึ้นทั่วประเทศและหลังจากนั้นไม่นานค่ะเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งทุ่งใหญ่นเรศวรก็ได้รับการรับรองจากองค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกทางธรรมชาติของโลกซึ่งเป็นผลงานของสืบนาคเสถียรที่รวบรวมข้อมูลความหลากหลายทางชีวภาพของผืนป่าไว้และนำเสนอต่อองค์การยูเนสโกค่ะ และในช่วง Voice News เวลา สิบเก้านาฬิกานะคะเรายังมีการนำเสนออีกหนึ่งอาชีพที่เกี่ยวเนื่องกับสัตว์ป่าและก็เจตนารมณ์ของสืบนาคเสถียรค่ะนั่นก็คืออาชีพสัตวแพทย์สัตว์ป่านะคะซึ่งขณะนี้ประเทศไทยมีผู้ประกอบอาชีพนี้เพียงแค่ ยี่สิบแปด คนเท่านั้นค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ก่อนนะคะช่วงหน้ากลับไปตามความเคลื่อนไหวในต่างประเทศกันต่อค่ะ สำหรับในช่วงนี้เราจะมาติดตามความเคลื่อนไหวในต่างประเทศกันต่อนะคะทางด้านของตำรวจอินโดนีเซียค่ะบุกจู่โจมสังหารผู้ต้องสงสัยที่อาจเป็นสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายเสียชีวิตสองรายในเมืองโซโลบนเกาะชวานะคะขณะที่คนร้ายยิงตอบโต้ซึ่งก็ทำให้เจ้าหน้าที่นั้นเสียชีวิตหนึ่งนายค่ะ สถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นของอินโดนีเซียรายงานว่าการปะทะกันดังกล่าวนะคะเกิดขึ้นระหว่างที่ตำรวจหน่วยต่อต้านการก่อการร้าย Detachment แปดสิบแปด พยายามบุกเข้าจับกุมตัวผู้ต้องสงสัยที่อาจเป็นสมาชิกเครือข่ายก่อการร้ายสามคนที่เมืองโซโลในจังหวัดเซ็นทรัลชวาของอินโดนีเซียค่ะ โดยปฏิบัติการครั้งนี้นะคะทำให้มีตำรวจเสียชีวิตหนึ่งนายขณะที่คนร้ายเสียชีวิตสองรายและถูกจับกุมตัวหนึ่งคนนายสุซิโลบัมบัง ยุโทโยโนประธานาธิบดีอินโดนีเซียแถลงนะคะว่าทางการเชื่อมั่นว่าผู้ต้องสงสัยที่เสียชีวิตทั้งสองรายซึ่งมีอายุเพียง สิบเก้า ปีเป็นสมาชิกเครือข่ายก่อการร้ายและอยู่เบื้องหลังความรุนแรงหลายครั้งก่อนหน้านี้ค่ะ ขณะที่หัวหน้าสำนักงานต่อต้านการก่อการร้ายของอินโดนีเซียเปิดเผยว่าผู้ก่อเหตุเป็นสมาชิกกลุ่มเจมาอันโชรัสตอฮิตหรือว่า เจ เอ ที ซึ่งก่อตั้งขึ้นโดยนายอาบูบากาบาชีผู้นำศาสนาหัวรุนแรงของอินโดนีเซียเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ ทางนี้รัฐบาลสหรัฐก็ได้ประกาศให้กลุ่ม เจ เอ ที นั้นเป็นองค์กรก่อการร้ายอย่างเป็นทางการเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาโดยกลุ่มดังกล่าวมีเครือข่ายเชื่อมโยงกับหน่วยก่อการร้ายขนาดเล็กกลุ่มใหม่หลายกลุ่มค่ะซึ่งมีฐานที่มั่นอยู่บนเกาะชวาขณะเดียวกันการจัดตั้งหน่วย Detachment แปดสิบแปด ขึ้นมาเพื่อไล่ล่าและสกัดกั้นการก่อการร้ายในตลอดในช่วงตลอดทศวรรษที่ผ่านมา สามารถขัดขวางแผนการก่อการร้ายในอินโดนีเซียได้หลายครั้งแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะนักวิจารณ์บางคนก็โจมตีว่าหน่วยปฏิบัติการพิเศษดังกล่าวมักใช้กำลังเกินกว่าเหตุแล้วก็พุ่งเป้าไปที่กลุ่มแบ่งแยกดินแดนและนักเคลื่อนไหวเรียกร้องอิสรภาพมากเกินไปค่ะ ทางด้านของสหรัฐระบุนะคะว่าอาจจะมีนักท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติโยเซมิตีในแคลิฟอร์เนียได้รับเชื้อไวรัสฮันตาสูงถึง หนึ่งหมื่น คน หลังจากที่ไวรัสดังกล่าวนั้นซึ่งมีหนูเป็นพาหะนะคะได้ฆ่าชีวิตนักเดินป่าไปแล้วสองรายเพราะว่ายังไม่มียารักษาค่ะ ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคติดต่อของสหรัฐหรือว่า ซี ดี ซี นะคะได้เปิดเผยจำนวนของผู้ที่คาดว่าอาจได้รับเชื้อไวรัสมรณะฮันตาที่แพร่ระบาดในอุทยานแห่งชาติโยเซมิตีในมลรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐค่ะโดยระบุว่าอาจมีจำนวนมากถึง หนึ่งหมื่น คน โดยตัวเลขดังกล่าวนั้นอ้างอิงจากยอดผู้เดินทางมาเข้าพักในเต็นท์ของค่ายพักแรมภายในอุทยานแห่งชาติตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงสิงหาคมที่ผ่านมาทางนี้เจ้าหน้าที่สหรัฐเชื่อนะคะว่าการแพร่ระบาดล่าสุดของเชื้อไวรัสฮันตาซึ่งยังไม่สามารถหาทางรักษาได้แล้วก็ทำให้มีผู้ติดเชื้อนั้นมีโอกาสเสียชีวิตมากถึงหนึ่งในสามอาจมาจากรังหนูที่ซ่อนอยู่บริเวณใต้ชั้นหลังคาของเต็นท์พักแรมนั่นเองค่ะ โดยเชื้อไวรัสชนิดนี้นะคะมาจากน้ำลายปัสสาวะและอุจจาระของหนูสามารถปนเปื้อนมากับฝุ่นละอองแล้วก็เข้าสู่ร่างกายมนุษย์ผ่านการสัมผัสหรือสูดดมฝุ่นละอองดังกล่าวส่วนอาการของผู้ติดเชื้อค่ะจะมีลักษณะคล้ายกับเป็นไข้หวัดนะคะมีอาการไอปวดศีรษะเป็นไข้ปวดเมื่อยร่างกายแล้วก็หายใจไม่สะดวกโดยรายที่มีอาการรุนแรงอาจจะถึงขั้นหายใจไม่ออกแล้วก็เสียชีวิตได้ค่ะสำหรับผู้ที่ได้รับเชื้ออาจจะต้องใช้เวลานานถึงหกสัปดาห์กว่าจะเริ่มแสดงอาการล่าสุดเจ้าหน้าที่ ซี ดี ซี ระบุนะคะว่าทางการได้ติดต่อไปยังผู้ที่เคยเข้าพักแรมในพื้นที่การระบาดพร้อมแนะนำให้ติดตามอาการของตนเองและรายงานกลับมายัง ซี ดี ซี หากว่าพบอาการดังกล่าวซึ่งปัจจุบันมีการยืนยันแล้วนะคะว่ามีผู้ติดเชื้อไวรัสชนิดนี้หกคนและในจำนวนนี้เสียชีวิตลงแล้วสองรายค่ะ อย่างไรก็ตามโฆษกของอุทยานแห่งชาติโยเซมิตีแถลงนะคะว่าข่าวการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสมรณะยังไม่กระทบต่อยอดนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเยือนผืนป่าดังกล่าวในช่วงฤดูร้อนและวันหยุดยาวสุดสัปดาห์ปีนี้โดยโยเซมิตีถือว่าเป็นหนึ่งในอุทยานแห่งชาติที่โด่งดังที่สุดของสหรัฐซึ่งมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาพักผ่อนแล้วก็ผจญภัยมากถึงเกือบสี่ล้านคนต่อปีค่ะ สกอตแลนด์นะคะอนุมัติโครงการก่อสร้างทุ่งกังหันลมขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตกระแสไฟฟ้าและลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์โดยคาดนะคะว่าการก่อสร้างจะแล้วเสร็จในอีกหกปีข้างหน้าค่ะ สกอตแลนด์เตรียมสร้างทุ่งกังหันลมขนาดใหญ่ที่สุดในโลกทางตอนเหนือของประเทศซึ่งหากการก่อสร้างแล้วเสร็จทุ่งกังหันลมแห่งนี้ก็จะสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้มากถึงร้อยละสี่สิบของความต้องการใช้ไฟฟ้าทั้งหมดในประเทศค่ะ โครงการก่อสร้างดังกล่าวใช้งบประมาณมากถึง สี่พันห้าร้อย ล้านปอนด์หรือว่าประมาณ สองแสนสองหมื่น ล้านบาทในการติดตั้งกังหันลม สามร้อยสามสิบเก้า ตัวบนพื้นที่กว่า สามร้อย ตารางกิโลเมตรซึ่งก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่กว่าทุ่งกังหันลมในเมือง ในเมืองเคนต์ของประเทศอังกฤษถึงร้อยละห้าสิบนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามโครงการก่อสร้างดังกล่าวได้ถูกคัดค้านโดยนายโดนัลด์ทรัมป์มหาเศรษฐีชาวอเมริกันที่แสดงความเห็นว่ากังหันลมที่มีความสูงกว่า สองร้อย เมตรนั้นจะบดบังทัศนียภาพของสนามกอล์ฟแห่งใหม่ที่เขาสร้างขึ้นแต่ก็ดูเหมือนว่าข้อคัดค้านดังกล่าวจะไม่เป็นผลนักค่ะเมื่อทางสกอตแลนด์ได้อนุมัติโครงการก่อสร้างทุ่งกังหันลมแห่งนี้แล้ว โดยบริษัทเอกชนผู้รับผิดชอบโครงการดังกล่าวก็คาดนะคะว่าการก่อสร้างอาจจะใช้เวลานานถึง หก ปี และก็พร้อมที่จะใช้งานจริงได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งก็คาดการณ์กันว่าการใช้พลังงานไฟฟ้าจากกังหันลมนั้นจะช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากถึง สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้า ล้านตันต่อปี เมื่อเทียบกับการใช้พลังงานจากถ่านหิน และกำลังในการผลิตไฟฟ้าผลิตกระแสไฟฟ้านะคะก็จะเพียงพอกับความต้องการใช้งานของประชาชนกว่า แปดแสน ถึง หนึ่ง ล้านครัวเรือนค่ะ ส่วนในช่วงนี้เราจะกลับไปติดตามประเด็นข่าวสำคัญกันอีกครั้งค่ะ เลขากบอ.มั่นใจปีนี้โอกาสน้ำท่วมน้อยมาก ระบุรัฐบริหารการเปลี่ยนแปลงสำคัญ สาม ด้านแล้ว เครือข่ายอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมร่วมลำลึก ยี่สิบสอง ปีสืบนาคเสถียรผู้ปลุกกระแสอนุรักษ์ธรรมชาติให้เกิดขึ้นในทุกพื้นที่ของประเทศ สกอตแลนด์ทุ่มงบกว่า สองแสน ล้านบาท สร้างทุ่งกังหันลมใหญ่ที่สุดในโลก คาดอีก หก ปีข้างหน้าได้ใช้งาน สามารถผลิตไฟฟ้ามากถึงร้อยละสี่สิบของความต้องการทั้งหมดในประเทศ ในช่วงนี้กลับมาติดตามในช่วงของข่าวกีฬากันต่อนะคะสำหรับไทเกอร์วูดส์อดีตโปรหมายเลขหนึ่งของโลกค่ะ ก็ประเดิมอันดับสามร่วมในการแข่งขันกอล์ฟเฟดเอ็กซ์คัพนะคะรายการดอยแบงค์แชมเปี้ยนชิพวันแรกค่ะ
กอล์ฟ พี จี เอ Tour FedEx Cup Series รายการที่ สอง Deutsche Bank Championship ชิงเงินรางวัลรวมประมาณ สองร้อยห้าสิบหก ล้านบาท ระยะ เจ็ดพันสองร้อยสิบสี่ หลา พาร์ เจ็ดสิบเอ็ด ที่มลรัฐแมสซาชูเซตส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นการแข่งขันรอบแรก ผลปรากฏว่าตำแหน่งผู้นำตกเป็นของนอเซงยุน โปรจากเกาหลีใต้ ที่ประเดิมวันแรกด้วยการทำ เก้า อันเดอร์พาร์ จากการเก็บ เก้า เบอร์ดี้ชนิดที่ไม่เสียโบกี้ โดยมีเคริกคริส โปรเจ้าถิ่นตามหลังเพียงสโตรกเดียว ขณะที่ไทเกอร์วูดส์อดีตโปรหมายเลขหนึ่งของโลกวันแรกตีเข้ามา เจ็ด อันเดอร์พาร์ จากการทำ แปด เบอร์ดี้และเสียเพียงโบกี้เดียว รั้งอยู่ในอันดับ สาม ร่วมกับเจฟ โอเวอร์ตัน และไรอันมัวร์ ส่วนรอรี่แม็กอินรอยมือหนึ่งของโลกชาวไอร์แลนด์เหนือทำสกอร์อยู่ที่ หก อันเดอร์พาร์ รั้งที่ หก ร่วม ทางด้านของกอล์ฟโอเมก้ายูโรเปียนมาสเตอร์สซึ่งเป็นกอล์ฟลูกผสมยูโรเปียนทัวร์และเอเชียนทัวร์ชิงเงินรางวัลรวมประมาณ แปดสิบสี่ ล้านบาท เมืองมอนทานาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ในการแข่งขันวันที่ สอง ซึ่งแข่งขันกันไม่จบ เนื่องจากฟ้ามืดลงเสียก่อน ผลปรากฏว่าผู้นำตกเป็นของชูเลียงคัวเน จากฝรั่งเศส ที่แข่งจบทั้ง สิบแปด หลุมทำ หก อันเดอร์พาร์ สกอร์รวมอยู่ที่ เก้า อันเดอร์พาร์ตามมาด้วยแดนนี่วิลเลตจากอังกฤษที่ตามหลังอยู่เพียงสโตรกเดียว หลังทำสกอร์เพิ่มได้ที่ แปด อันเดอร์พาร์ขณะที่พอลลอรีโปรจากสกอตแลนด์ทำเพิ่มอีก ห้า อันเดอร์พาร์ สกอร์รวม เจ็ด อันเดอร์พาร์ รั้งอันดับที่ สาม
สำหรับในช่วงนี้หมดเวลาของ News Update แล้วนะคะ ดิฉันร่มเกล้าอมตยกุลลาไปก่อน สวัสดีค่ะ